สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชวนทำหมูปิ้งเจทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็แช่โปรตีนเกษตรก่อน ใช้โปรตีนเกษตรอยู่ที่เศษ3/4ถ้วยตวง เติมน้ำแช่ไว้ให้นิ่ม เสร็จแล้วก็มาทำมันหมูเจค่ะ ผสมแป้งทอดกรอบเจ กับแป้งหมี่กึงอย่างละ1ส่วน คนแป้งให้ผสมกันก่อนนะคะ เพราะแป้งหมี่กึงเวลาโดนน้ำแล้ว จะไม่ละลายน้ำ จะจับตัวกับน้ำเป็นก้อนเลย ถ้าเราไม่คนผสมกัน แป้งหมี่กึงจะแยกตัว ทำให้ผสมกับแป้งทอดกรอบยาก เตรียมน้ำใส่ถ้วยอีกใบหนึ่ง เราใช้ถ้วยขนาดเศษ1/4ตวงแป้ง เราก็ใช้ถ้วยอันนี้แหละค่ะตวงน้ำ ใช้น้ำสะอาดนะคะ ตวงน้ำไว้2ถ้วยตวง แล้วก็ตักออกค่ะ1ช้อนโต๊ะ ถ้า2ถ้วยตวงเต็มแป้งจะนิ่มไป เติมซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนชา เอาแป้งมาเทใส่น้ำค่ะ แล้วเราก็ตีคนให้ผสมกัน ให้ได้เนื้อข้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปนึ่งให้เซตตัวก่อน โปรตีนเกษตรนิ่มแล้วนะคะ เอามาล้างสัก2รอบ เอากลิ่นถั่วออกค่ะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกให้แห้ง เอามานึ่งรวมกับแป้งหมี่กึง นึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ จนแป้งสุก เตรียมเต้าหู้ค่ะ ใช้เต้าหู้ขาวแบบแข็ง เราล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งอันนี้เราเอามาบี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกัน แต่ว่าอย่าให้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะจับรวมตัวกันยาก บี้เสร็จแล้วนะคะ ในเต้าหู้เนี่ยจะมีน้ำผสมอยู่นะคะ เราเอาใส่ผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกให้แห้ง เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ที่เหลืออีก1ส่วนเราเอามาโขลกค่ะ โขลกกับครกนี่ค่ะ หรือใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ จนเนื้อเหนียวเลยนะคะ อันนี้แป้งสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอดีตอนนึ่งเขาจะพองตัวขึ้นนะคะ พอปิดไฟเขาก็จะยุบลงก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเช็คดูค่ะ ว่าข้างในเนี่ยเขาสุกทั่วถึงกันหรือยัง ใช้ของปลายแหลมค่ะจิ้มดู ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แปลว่าข้างในสุกดีแล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เอาผ้าปิดผิวหน้าไว้ด้วยจะได้ไม่แห้ง แล้วก็มาโขลกรากขึ้นช่ายกับพริกไทย ใช้รากขึ้นช่ายเยอะหน่อยนะคะ ประมาณ 3-4 ราก อันนี้สำหรับคนที่ทานเจนะคะ ส่วนคนทานมังสวิรัติโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยได้เลยค่ะ อันนี้ละเอียดแล้วนะคะ ตักออกมาใส่ชามผสมค่ะ ผสมเกลือป่น ผงชูรสเจ น้ำตาลมะพร้าว ซอสเห็ดหอมเจ แล้วก็ซอสปรุงรสเจ น้ำมันพืช ซีอิ๊วดำ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายให้หมด ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตอนนี้เราชิมดูได้นะคะ ขาดอะไรเราก็เพิ่ม ให้รสเข้มหน่อยค่ะ เวลาที่ทานกับข้าวจะได้ไม่จืด เข้ากันดีแล้วเราก็เติมแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ เราใส่แป้งมันตอนนี้จะคนยากซะหน่อยค่ะ ก็ให้คนแล้วก็บี้กับข้างชามอะค่ะ คนผสมจนแป้งเนี่ยละลายทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแป้งนี่จะเป็นตัวประสานเลยค่ะ ต้องคนให้เข้ากันดีๆ เสร็จแล้วก็เอาเต้าหู้ที่เราโขลกไว้ค่ะ ใส่ลงไป ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนจนเนื้อเนียนค่ะ แป้งเย็นแล้วนะคะ เอาออกมาจากชามค่ะ อันนี้จะติดหน่อยนะคะ ต้องหาอะไรมาแซะค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกัน แต่ก็ใหญ่ๆมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันไม่ได้ ส่วนโปรตีนเกษตรก็เอามาบีบน้ำออก ได้แล้วนะคะ เอาแป้งที่เราหั่นไว้ค่ะ กับโปรตีนเกษตรที่บีบน้ำแล้ว เอามาใส่ในชามผสมค่ะ แล้วก็คนๆผสมให้เข้ากันให้ทั่ว สุดท้ายเราเอาเต้าหู้ที่เราบี้ไว้ค่ะ ใส่ลงไป เราใส่เต้าหู้สุดท้าย เพราะอยากให้มีรสสัมผัสกัดโดนอะไรบ้าง ไม่ใช่เละไปทั้งหมด แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็น 30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาตัดถุงรอค่ะ ใช้ถุงพลาสติกใบใหญ่ ตัดก้นถุงออกค่ะ แล้วก็พับทบตามขวางตามยาวนะคะ ก็จะได้เป็นทั้งหมด 4 ชิ้น 2 ชั้นก็เป็น 8 ชิ้นเนาะ เตรียมไว้ประมาณ 25 แผ่นค่ะ แล้วก็เตรียมไม้เสียบค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็อย่าให้ยาวมากนะคะ ให้มีความยาวขนาด 6 นิ้วก็พอค่ะ เพราะว่าจะได้ลงกระทะได้ ไม้นี่ก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ เวลาที่โดนความร้อนแล้วจะได้ไม่ไหม้ แช่เต้าหู้ครบเวลาแล้วก็เอาออกมาปั้นเลยค่ะ ตักเนื้อเต้าหู้ใส่ในถุงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนแค่นี้ก็พอค่ะ อย่าให้ใหญ่มากเกิน เพราะว่าจะทำให้เต้าหู้มีน้ำหนักมาก แล้วก็จะหลุดออกจากไม้ได้ ปั้นเป็นแท่งกลมๆค่ะ ใช้พลาสติกช่วยปั้นให้ส่วนผสมอัดกันแน่นๆ แล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไปให้อยู่ในระหว่างกลางของก้อนเต้าหู้ แล้วเราก็กดให้แบนค่ะ กดอย่าให้แบนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม้จะโผล่ออกมา แล้วเราก็จัดแต่งให้สวยงามค่ะ เราก็จะเก็บไว้ในพลาสติกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาออกค่ะ ทั้งหมดก็จะได้ 25-27 ไม้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาย่างกันเลยค่ะ ย่างในกระทะนะคะ เอาแปรงจุ่มน้ำมันพืชค่ะ ทากระทะให้ทั่ว แล้วก็เอาเต้าหู้ลงย่างค่ะ เอาเต้าหู้ลงย่างค่ะ ตอนเอาลงกระทะอย่าเพิ่งเอาพลาสติกออกหมดนะคะ เอาพลาสติกประคองเต้าหู้ไว้ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ยึดติดกัน ต้องรอให้แป้งสุกก่อน เอาแปรงจุ่มน้ำมันทาซะหน่อยค่ะ จะได้ดูวาวๆน่าทาน แล้วก็จะช่วยให้ไม่ติดกระทะ เราก็จะย่างให้สุกเป็นด้านๆไปนะคะ ค่อยพลิกกลับ ตอนที่เขายังไม่สุกค่ะ อย่าพลิกกลับไปกลับมาค่ะ เพราะจะทำให้เละได้ ส่วนที่จะเอาไปย่างบนเตาย่างเคยลองแล้วนะคะ ไม่ผ่านค่ะ เต้าหู้จะติดกับตะแกรงพลิกกลับยาก แต่ถ้าเราเอามีดแซะก็พอได้อยู่ค่ะ พอข้างล่างเหลืองเราก็พลิกกลับ ตอนที่พลิกกลับต้องหาช้อนมาช่วยประคองนะคะ เพราะว่าแป้งด้านบนยังไม่สุก ตอนย่างก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จะได้ค่อยๆสุกให้สุกทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก แล้วก็สีก็จะได้เหลืองสวยด้วยค่ะ ถ้าไฟแรงไปกลัวว่าข้างในจะไม่สุกนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วน่าทานไหม ตัวของหมูปิ้งเจจะมีความนุ่มเหนียว เวลาเคี้ยวจะเจอส่วนที่แข็ง ส่วนที่เหนียวจะไม่เละนะคะ หอมเครื่องเทศจะมีรสกลมกล่อม รสจะเข้มนิดนึงต้องทานคู่กับข้าวหรือทานกับผักสด นี่ค่ะพอสุกแล้วก็จะถือแบบนี้ได้เลย ลองทำทานนะคะ วันนี้เสิร์ฟหมูปิ้งเจเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ คลิปหน้าคุณนายเข้าครัวทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ